เริ่มกันที่ตำแหน่งปลัดกระทรวงกลาโหมพลเอกณัฐอินทรเจริญครองเก้าอี้มาสามปีได้เวลาเตรียมโบกมืออำลาแล้วโดยมีตัวเต็งหนึ่งคือพลเอกวรเกียรติรัตนานนท์เสนาธิการทหารบกส่งตรงจากกองทัพบกข้ามห้วยมาชิงตำแหน่งซึ่งมีการปูทางมาก่อนหน้านี้ขณะที่รองปลัดทั้งสี่คนก็เกษียณไปสามคนเหลือเพียงพลเรือเอกสมประสงค์นินสมัยเรียกว่าอาวุโสสูงสุดที่ครองตำแหน่งพลเรือเอกพิเศษมาแล้วสามารถขึ้นชิงตำแหน่งปลัดกลาโหมได้แต่ส่วนใหญ่ทหารบกจะเป็นผู้นำสูงสุดของตำแหน่งนี้หลายคนจึงคาดว่าพลเรือเอกสมประสงค์ไม่น่าจะผ่านด่านไปได้พร้อมๆกับมีข่าวว่าเจ้าตัวอาจได้กลับถิ่นเดิมเข้าชิงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารเรือคนใหม่แทนพลเรือเอกชาติชายศรีวรขานที่เตรียมโบกมือลาเช่นกัน ว่ากันว่าพลเรือเอกสมประสงค์เป็นเพื่อนร่วมรุ่นเตรียมทหารยี่สิบกับพลเรือเอกชาติชายดังนั้นเพื่อนย่อมช่วยเพื่อนแต่ตามหลักการของทุกเหล่าทัพต้องเสนอชื่อคนในก่อนซึ่งรอบนี้มีสามคนคือพลเรือเอกทรงวุฒิบุญอินทร์ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารเรือเตรียมทหารรุ่นยี่สิบสองพลเรือเอกธีรกุลกาญจนะเสนาธิการทหารเรือเตรียมทหารรุ่นยี่สิบเอ็ดและพลเรือเอกสุทธินันท์สมานรักษ์ผู้บัญชาการกองเรือยุทธการเตรียมทหารรุ่นยี่สิบสองแต่คนที่มีโอกาสมากที่สุดคือพลเรือเอกสุทธินันท์เพราะมาจากหน่วยรบทั้งยังมีพลังของเพื่อนๆทหารรุ่นยี่สิบสองรุ่นเดียวกับผู้บัญชาการทหารบกคนปัจจุบันคอยสนับสนุนส่งผลให้พลเรือเอกสมประสงค์เจอคู่แข่งที่น่าจับตาเพราะตัวเขาเองห่างออกจากกองทัพเรือไปถึงสามปีที่สำคัญรุ่นยี่สิบเป็นผบ.ทร.แล้วหากส่งไม้ต่อให้คนใหม่ในรุ่นเดิมอีกน่าจะถูกวิจารณ์แน่นอน ข้ามไปฝั่งดอนเมืองมีสี่แคนดิเดตเข้าชิงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารอากาศแทนพลอากาศเอกแอร์บูลสุทธิวันประกอบด้วยเตรียมทหารรุ่นยี่สิบเอ็ดถึงสามคนคือพลอากาศเอกนภาเดชทูปะเตมีประธานที่ปรึกษากองทัพอากาศพลอากาศเอกสฤษดิ์พงษ์วัฒนวรางกูลผู้บัญชาการกรมควบคุมการปฏิบัติทางอากาศพลอากาศเอกสุทธิพันธ์ต่ายทองรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดส่วนคนที่สี่เตรียมทหารรุ่นยี่สิบสามพลอากาศเอกชานนท์มุ่งธัญญาเสนาธิการทหารอากาศแต่กระแสมาแรงมีสองคนคือพลอากาศเอกสฤษดิ์พงษ์เพื่อนซีของผบ.แอร์บูลที่ออกงานคู่กันเป็นประจำและยังมีเก้าอี้ทำงานอยู่หน้าห้องผบ.ทอ.ด้วย อีกคนคือพลอากาศเอกชานนท์ผู้เก่งกาจและเป็นที่ยอมรับของชาวทัพฟ้า ทั้งความสามารถวิสัยทัศน์และยังได้รับการผลักดันจากพลอากาศเอกมานัสวงศ์วาดอดีตผบทอที่ปูเส้นทางไว้ให้ขึ้นนำทัพต่อจากผบแอร์บูลเพื่อสานต่องานขับเคลื่อนยุทธศาสตร์กองทัพอากาศที่อยากให้ใช้ภูมิปัญญาคนไทย โผทัพฟ้าปีนี้จึงไม่ธรรมดารอดูพลังของผบแอร์บูลที่ไปปรับนโยบายพัฒนาและขับเคลื่อนยุทธศาสตร์กองทัพอากาศสวนทางรุ่นพี่อย่างผบมานัสทางที่เป็นนักบินลำเลียงแต่ก็ได้ตำแหน่งผู้นำเพราะพี่คนนี้ขณะที่พลังของผบมานัสรุ่น ยี่สิบ ก็ยังมี connection กับทั้งพลเอกณัฐปลัดกลาโหมและพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์รองราชเลขาธิการเรียกว่าไม่ธรรมดาเช่นกัน ตำแหน่งผบ.เหล่าทัพที่หลายคนฝันไว้ถือเป็นรางวัลของคนทำงานที่พิสูจน์ได้จากฝีมือและผลงานที่ผ่านมาส่วนความเหมาะสมตามธรรมเนียมที่เคยปฏิบัติสืบทอดกันมาก็อาจปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์รออีกหนึ่งเดือนกว่าๆคงได้รู้กัน อัญชลีอริยกิจเจริญตัวจริงสนามข่าวรายงาน